มาเปิดโลกการอ่านแสนสนุกกับนิทานที่จะสร้างแรงบันดาลใจและจินตนาการไม่รู้จบ อิ่มเอมประทับใจกับความรักความผูกพันของแม่และลูกใน ชุดแม่ลูกผูกพัน 4 เล่ม 4 ความรักแสนงดงาม ลูกไก่ตัวที่ 5 เมื่อลูกไก่ตัวที่ 5 หน้าตาไม่เหมือนพี่ๆ แม่ไก่ยังจะรักลูกตัวนี้ไหมนะ ช้างน้อยไม่อยากเป็นช้าง เกิดเป็นช้างดีตรงไหน ตัวอ้วนใหญ่เกะกะ อย่างนี้แม่ช้างจะทำยังไงดีล่ะ กระรอกอ้วน เพราะมัวซนกระรอกอ้วนจึงพลัดหลงกับแม่ แย่แน่ๆ แม่กระรอกจะทำอย่างไร ปิดท้ายความประทับใจกับฝันไม่ร้ายของค้างคาวน้อย เรื่องราวของลูกค้างคาวหัดบิน กลัวโน่นนี่ไปหมด แล้วแม่ค้างคาวจะช่วยลูกอย่างไรดีนะ